ผมเคยคิดว่าชีวิตที่ดีอ่ะมันคือจะต้องทำเยอะๆเยอะๆขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือการรู้สึกดีแค่ 5 วินาทีหลังจากตื่นนอนขึ้นมา แล้ววันนี้ทุกคนผมจะมาพูดถึง 12 ขั้นตอนที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปหลังจากตื่นนอนขึ้นมา ซึ่งผมไม่ได้ทำทุกอย่างนะทุกคน แต่ว่าอยากจะให้เป็นแนวทางแล้วกัน แนวทางไหนมันเหมาะสำหรับเพื่อนๆ ก็หยิบไปใช้ แนวทางไหนเฮ้ยไม่เหมาะก็หยิบเฉพาะแนวทางที่เพื่อนๆอ่ะชอบ ข้อ 1 ไม่แตะมือถือหลังตื่น วันที่ผมแตะมือถือแล้วเปิดไลน์ขึ้นมา เฮ้ยวันนั้นแบบงัวเงียสุดๆเลยอ่ะ คือมันจะอึนอึนเออเออแล้วก็ตอนที่ผมไม่จับมือถือเนาะแบบผมไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟันเสร็จหรือบางทีมีเวลาเนาะผมก็เดินรอบบ้านวิ่งลู่วิ่งบ้างออกกำลังกายแบบทำให้เรา fresh ยืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมัน fresh มากเลยอะมันคนละแบบเลเวลเลยอะแล้วก็เลยแบบการจับมือถือทำไมทำให้เราอึนวะผมก็เลยลองไป study ดูเว้ยเขาบอกมือถือมันแบบมันดูดพลังงานเราอะแล้วแบบเฮ้ยจริงว่ะข้อที่ 2ผมพูดขอบคุณตัวเอง บางทีก็พูดเบาๆเนาะ บางทีก็แบบพูดในใจ หรือบางทีก็เขียนไดอารี่ขอบคุณตัวเองแต่เช้าเลยว่าเราตื่นมา เราอยากขอบคุณอะไรเช้านี้ เราอยากขอบคุณอะไรเมื่อวาน ได้หมดเลย ขอบคุณทุกสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา ขอบคุณที่บ้าน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณคนโน้น ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณนักเรียน มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมี positive energy อ่ะ มันมีพลังบวกออกมาแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วประโยคสั้นๆ แค่คำว่าขอบคุณทำให้ positive energy หรือว่าพลังบวกของเรามันเติมใส่เข้ามา มันจุกเลย จุกพลังบวกนั่นเอง ข้อ 3 ครับ ผมจะเขียน to do list หรือเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ ผมก็จะมานั่งดูว่า เฮ้ยโปรเจกต์ไหนหรือ to do list ไหนหรือสิ่งอะไรอ่ะที่มันสำคัญณเช้านี้ที่สุดนะอาจจะเป็นการเตรียมสอนสำหรับพรุ่งนี้ หรือไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องทำสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยก็จะ prioritize อย่างน้อยก็ประมาณแบบ 3-5 to do list นะครับที่มันสำคัญมากๆของเช้านี้พอผมเขียนเสร็จอ่ะมันเคลียร์สมองของเราออกไปเลยอ่ะว่าเราจะต้องทำอะไรมัน list down ออกมาหมดแล้วอ่ะเฮ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันจะต้องทำแล้วฉัน prioritize หรือว่าจัดลำดับความสำคัญมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อ 4 ครับ พอเราเขียน to do list ออกมาแล้วใช่ปะผมจะใช้เทคนิค Pomodoro ผมก็จะเอา to do list เนี่ยมาดูว่าแบบ 3-5 อย่างก็ค่อยๆ เริ่มทำทีละอัน เช่น วันนี้ผมก็นั่งเขียนสคริปต์ใน YouTube ผมก็จับเวลาเลย 25 นาที ขอเขียนสักแบบ 3 สคริปต์ 3 วิดีโอ หมดเวลา คนส่วนใหญ่จะใช้ผิดทางก็คือเอา Pomodoro แต่ว่าทำทีหลาย ๆ อย่างอะซึ่งเราต้องโฟกัสทีละอย่าง แล้วการโฟกัสทีละอย่างคือหลักการของอีเทคนิค Pomodoro นี้เลยทุกคน 1 Pomodoro มันคือ การทำงาน 25 นาที แล้วก็พัก 5 นาที บางคนอาจจะ flexible ได้นะว่าไอ้หนึ่ง Pomodoro อาจจะครึ่งชั่วโมง 40 นาทีแล้วแต่นะครับ แต่ว่า standard แล้วก็คือประมาณ 25 นาทีเนาะ แล้วก็พอทำเสร็จงาน 1 งานเสร็จอะผมก็จะติ๊กถูก ก็คือเหมือนมันติ๊ก to do list ทั่วไปอะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันยกภูเขาออกจากอกแล้วอะนั่นคือเทคนิค Pomodoro เนาะ มาดูข้อที่ 5 กันดีกว่า มันคือการขยับร่างกาย เขาบอกว่าการตื่นขึ้นมาเรายืดเหยียดทำให้เหมือนออกซิเจนอะมันรับมาในสมองของเรา ส่วนใหญ่ผมจะชอบเดินลู่วิ่ง หรือบางวันผมไปคอนโด ผมก็จะไปวิ่งที่สวนรถไฟอะไรเงี้ย เราได้แสงแดด เราได้ออกซิเจนเข้าสมองเรา แล้วแบบวันนั้นคือแบบ fresh มาก ถ้าเลือกจริงๆนะ ข้อ 5 เนี่ย ออกกำลังกายหรือว่า move your body a little bit เป็นอะไรที่ผมแบบ recommend อะชอบมากๆ นั่นเองเนาะ ข้อที่ 6 ครับ ก็คือผมอะจะขอบคุณว่าผมอะสามารถทำงานพวกนี้เสร็จแล้วก่อนเที่ยง ตอนแรกเนาะเราขอบคุณรอบเช้าใช่ป่ะที่เราตื่นออกมา แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยว่า เฮ้ยวันนี้แม่ง productive มากๆเลยอะทำงานเสร็จก่อนเที่ยงอีกอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบมีพลังสุดๆเลย หรือการขอบคุณเราอาจจะเป็นแบบให้รางวัลตัวเองในการออกไปกินอาหารอร่อยๆตอนเที่ยงทำอาหารคลีน ชงชาเขียวอร่อยๆ ก็เป็นการขอบคุณตัวเองอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ข้อ 7 ครับ สังเกตอารมณ์ตัวเองดีๆ ในตอนเช้า การสังเกตอารมณ์ตัวเองให้ลึกลงไปเลยอะแล้วส่วนใหญ่ผมก็จะจดสมุดนะเป็น bullet journal นะฮะ บางวันที่แบบคิดเยอะๆ งานเยอะๆ เครียดๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะ journal ความรู้สึกของผม จะใช้ตอนเช้าที่แบบเฮ้ยบางทีแบบเราตื่นขึ้นมาแล้วมันยังเคลียร์สมองไม่ได้ หรือบางวันแบบความคิดของเมื่อคืนมันยังฝันวนๆวนๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคน flexible ได้เลยนะ จริงๆ มันไม่ได้ไปจำเป็นต้องไปทำเป็นตอนเช้าทำตอนก่อนนอนก็ได้ มันเป็นการเคลียร์สมองของเราออกมา ความรู้สึกของเราตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยได้มากๆเลย ข้อ 8 ครับ คือการทำซ้ำจนกลายเป็นจังหวะชีวิตคำว่า morning routine ของผมอ่ะมันคือการ repeat ซ้ำๆ ผมยกตัวอย่างละกัน 2-3 เดือนนี้ผมพยายามบวก routine ในการนั่งสมาธิ ผมจะนั่งสมาธินะฮะอย่างน้อย 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก่อนนอน แล้ว routine ต่อไปหลังจากนั่งสมาธิ ผมจะมีสมาธิมากๆเลย แล้วผมก็จะอ่านหนังสืออย่างน้อยประมาณ 1 บท 2 บทสลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะนอนหลับสบายมาก อีก routine หนึ่งที่ผมแบบ implement ขึ้นมาตอนนี้ ผมจะเริ่มแบ่งเวลาออกกำลังกาย แล้วตอนนี้ก็คือแบบมันนอนดี มันคิดน้อยลง มันเครียดน้อยลง เออมันดีทุกอย่างเลยอะเพราะว่า routine พอทำไปเรื่อยๆ มันคือนิสัย มันคือจังหวะชีวิตของเรานั่นเองเนาะ ข้อ 9 ครับ คือผมจะสร้างเวลาส่วนตัวให้กับ routine ของผม โดยเฉพาะตอนเช้า ที่บอกเนาะตอนเช้าผมจะไม่จับมือถือ แต่ผมอะจับมือถือเพื่อเปิดพอดแคสต์ผมก็จะเปิด YouTube แล้วก็จะฟังคอนเทนต์ที่เราสนใจนะตอนนี้ ถ้ามีเวลาวันนั้นก็จะเอาพอดแคสต์ออกมา แล้วก็เดินวิ่งในลู่วิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ฟังพอดแคสต์ไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสุขภาพไปด้วยนะ เป็น ritual หรือเป็นพิธีกรรมส่วนตัวแล้วกันที่ทำทุกๆวันนะพยายามจะทำทุกๆวันแล้วกันเนาะ เป็น routine แล้วก็ข้อ 10 ยอมรับวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ คือเมื่อกี้พูดไปเนาะ1ถึง9ข้อ1ถึงข้อ9ใช่ป่ะทำไมพี่โอม super productive ขนาดนั้น บางวันแบบตื่นขึ้นมาแบบทำไมงัวเงียจังวะบางทีก็อาจจะแบบนอนไม่หลับบ้าง ก็ยอมรับว่าวันหนึ่งมันไม่ได้ perfect ขนาดนั้น เราก็ยอมรับมัน แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ วันพรุ่งนี้ดีเสมอ ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วกันเนาะ ก็ปล่อยมันไปในสภาวะที่เรามีตอนนี้ที่เรานอนแบบนอนไม่หลับนอนได้5ชั่วโมง6ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไปพัก ข้อ 11 ครับ ปล่อยให้ routine พาเราให้โตขึ้น เอ้ยไอ้คำคำนี้จริงมากเลย routine อ่ะมันทำให้ผมแบบโตขึ้นทางจิตใจ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะผมก็อ่านหนังสือทุกวันใช่ป่ะแล้วอยู่ดีมันก็แบบไม่ได้อ่าน แล้วช่วงนี้ผมก็มาเริ่มสร้าง routine ใหม่ routine เนี่ยมันไม่ใช่งานที่เราต้องทำต้องทำต้องทำไปเรื่อยๆนะ บางที routine มันอาจจะเป็นการให้เวลากับคนที่เรารัก การให้เวลากับครอบครัวของเรา ผมยกตัวอย่างเลย หลังจาก5โมงเย็นผมก็จะไม่รับแบบประชุมอะไรละ ผมก็จะไปกินข้าวกับที่บ้าน พยายามจะบล็อกเวลาพวกนี้ครับในการอยู่กับคนที่เรารักจริงๆอ่ะแล้วสิ่งนี้ผมว่ามันเติมเต็มจิตใจเราจริงๆนะ routine มันคือการดูแลตัวเอง การดูแลความสัมพันธ์ของเราด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบลองดูนะว่า routine ของเราเราจะสร้างแบบไหน เพราะว่าทุกคน routine ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่า routine มันก็คือระบบนั่นแหละเนาะ ข้อสุดท้ายข้อ 12สำหรับผมเลยนะ ตอนเช้าอะสำคัญที่สุดเลยอะจริงๆ ความสงบตอนเช้าอะคืออิสระของการใช้ชีวิตของเราทั้งวันเลยอะสำหรับผมก็คือการออกกำลังกายยืดเหยียดสักเล็กน้อยๆแค่นั้นอะก็พอแล้วมันทำให้เรา fresh มากยิ่งขึ้นนะครับ ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนอะอยู่ที่ routine ของเราจริงๆเลยนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆลองเริ่มว่าเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะมี routine แบบไหน เราอยากจะมีระบบแบบไหน พยายามอย่าแตะมือถือก่อนถ้าแตะก็อาจจะแบบสำหรับผมก็คือแตะแอป YouTube แล้วก็เปิดเลย จะไม่แบบเปิดแบบ message โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะจบพิธีกรรมของเราก่อน แล้วก็ค่อยไปลุยในมือถือต่อ แล้วก็อย่าลืมครับ พูดขอบคุณตัวเองบ่อยๆ พูดขอบคุณตัวเองที่เราตื่นมาบางวันเครียดๆแล้วก็ journal ความรู้สึกของเราลงไปก็ได้เช่นเดียวกันถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube นะมันส่งคอนเทนต์พวกนี้ให้กับเพื่อนๆนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจคลาสเกี่ยวกับ productivity นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pomodoro AI for Productivity Bullet Journal Goal Setting Strength Finder นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่ Line OA @Dr.Ohm นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย